สวัสดีจ้า ลืมให้พี่น้องเบิ่ง พากันนั่งโสไปโสมาแล้วอยากกินของหวานบ่มีอุปกรณ์ ในการทำก็เลยว่ามันมีข้าวเหนียวนะคะ แม่น้อยจะเฮ็ดข้าวเหนียวแก้ว น้ำตาลอ้อยนะคะในนี้มีหยังมีกะทิกับน้ำตาลอ้อยแล้วก็เกลือนิดเดียวนะคะ แม่น้อยใส่กะทิ ซื้อจากร้าน ฝรั่งกระป๋องหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยความหวานแล้วแต่เราสิอยากกินเนาะ
น้อยยิ่งเมีย
แล้วก็ใส่เกลือนิดเดียว เคี่ยว
เออ ได้ดู
ให้มันข้น ข้าวเหนียวเราก็สิเอาออกมาวางไว้ให้มันเย็นนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นี่แหละ กินแล้วมันเหลือ ก็เลยเอาออกมาเฮ็ดข้าวเหนียวแก้วกัน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นงาขาวนะคะ คั่วไว้แล้ว ไว้โรยหน้า ขนมหวานแบบง่ายๆ เคี่ยวไปให้มันเหนียวให้มันข้น จั่งเอาข้าวใส่เด้อค่ะเด้อ บ่ต้องกะปริมาณหยัง อยากมันหลายๆก็ใส่กะทิหลายๆ เคี่ยวให้มันข้นแล้วก็ใส่น้ำตาลความหวานอยู่ที่พี่น้องต้องการ เติมเกลือนิดเดียวค่ะ ให้มันขับรสชาติแค่นั้นนะคะ ลืมถ่ายเบิ่งแต่เริ่มต้นพี่น้อง ลืมคิดพ้อ ให้มันแห้งกว่านี้ค่ะ สีงามค่ะ เฮ็ดน้ำอ้อย เอาน้ำอ้อยมาใส่ น้ำตาลอ้อย หอมพร้อม ได้สีสวยด้วย ได้ความหอมด้วย ข้าวเหนียวแก้ว เฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะคะ เอาใส่ข้าวลงไปจ้า ว่าได้ขาตั้งมาพี่น้อง มาเล่นบ้านแม่บี
จาก เท่าไหร่วะสี่ ขึ้นสี่ห้าสตางค์ ต่อต่อ เอ่อ
ปกติมันจะจ่ายประมาณสี่สิบบาทสี่ห้าบาท แต่อันนี้
เริ่มเริ่มเลยพี่
เพิ่มเลยได้ยังค่าเอาเอาเอา
เริ่มเริ่มสิบห้าสตางค์เริ่มสิบห้าสตางค์ต่อต่อ
เอา บี้เข้าให้มันออกจากกันนะคะ
เออ
เจ้าเตียนนี่ครับเบี้ยต้องรอก่อน
โซกันเรื่องค่าไฟมันขึ้น ค่าไฟบ้าน เดือนนี้อยู่สวีเดน เดือนมกรานี่ผู้ใดก็จ่มนะคะ เพราะว่าจ่ายค่าไฟของเดือนธันวาแพงมาก อย่าไล่ตาเด้อพี่น้อง แม่น้อยบ่ได้มีขาตั้งค่ะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยเม็ดข้าวออกให้แตกจากกัน เปิดไฟแรงนะคะ กวนไปค่ะ ให้น้ำตาลกับกะทิเข้าในเม็ดข้าวนะคะ
โอ้ยของหนูขึ้น สองร้อยเจ็ดร้อยกว่า
นี่เราก็จะได้ข้าวเหนียวแก้ว
อันนี้เป็นพระเจ้าเว้ย
ง่ายๆเลยพี่น้องเห็นบ่มีข้าวเหนียวที่บ้านก็ได้ขนมหวานอีกหนึ่งอย่าง เราจะเคี่ยวไปค่ะ ให้น้ำมันซึมเข้าในข้าวเหนียวแก้วหมดนะคะ
ไปเมืองไทยโดยที่ไม่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ให้เย็น แล้วก็ค่อยโรยงา
ยายยายยายวันจะตายกา
แต่สูตรของแม่น้อยง่ายมาก เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จไปวางไว้หน้าบ้านค่ะพี่น้อง เพราะมันเป็นหิมะนะคะ มันจะเย็นไวทันใจเรานะ
ลุกรถยังไง
แตกยั่วยั่วยั่ว ทั้งเสียงแม่ทั้งเสียงลูก ใกล้จะได้แล้วจ้ะพี่น้อง ใจเย็นๆนะคะ เห็นบ่ เฮาเฮ็ดกระทะเทฟลอนมันสิง่ายค่ะ มันสิบ่ติดเนาะ สมัยโบราณเฮาเขาจะเฮ็ดจาก กระทะทองนะคะ ไหนดูซิมีถ้วยมีจานสวยๆไหม เอามาใส่ให้มันงามๆ หาก่อนหาก่อน อืม เออเออเออมันสิเข้าคลิป เออเออ มีการตำตอกตำแตงอีก นั่นก็ยังว่ามาแปลอีกอยู่ ได้ยินหยังก็จะปากได้พี่น้องเอ้ย อ้าวปิดไฟได้จ้า เนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเทใส่จาน เวลามันเสร็จโตมามันก็จะได้สวยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยขอเทใส่จานแป๊บหนึ่งเพราะว่าแม่น้อยมือข้างเดียว อ้าวเสร็จแล้วเราจะไปตาก เปิดบ้านให้แน่ เปิดบ้านให้แน่ สิเอาไปวางหิมะนี่
นู่นเอาไปวางนู่นยาย
เปิดเปิดที่ละมันฮ้อนเด้นี่
อเล็กอเล็กเติบหน้านี้ให้ยายน้อยหน่อย
อึบหน้าดอเล่นให้ยายหน่อย ยายจะเอานี้ไปแหลมหน้า น่ากินไหมจิ๊บ รอมันเย็นกว่าเด้อ เดี๋ยวจะโรยงา
อีหยัง
ข้าวเหนียวแก้ว
เออ
หลบลูกหลบ
เอายายไม่ได้โรยนั่นเลยเหรอ
ยัง ใครจะไปโรยตอนนี้
Jag måste...
เปิดให้ยายหน่อยลูก
Men den har fastnat, den är inte.
Nej, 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 nej.
เนี่ยวางไว้ตรงนี้ละ สักครู่นะอีกสักสิบนาทีจะมาเอานี่ ส่องแสแข็งอ้าวแสงเหนือเสือใต้กำลังสิออก แสงเหนือเสือใต้ แสงเหนือเสือดาวเมื่อคืนนี่เขาพากันเบิงแสงเหนือกัน
เอาอีกแล้วเหรอยาย
Hej då!
เมื่อคืนนี่เขาดูแสงเหนือนี่กำลังจะขึ้นอยู่แล้วนี่
อาทิตย์มันกำลังจะตก รอดูว่ามันจะ
รอดูมันจะขึ้นไหมวันนี้เมื่อคืนนี่พากันถ่ายเต็มเฟซบุ๊กอยู่
แต่มันสวยนะยายเนาะ นี่นะพระอาทิตย์มันจะตกมันสวยนะ
ข้างนอกกำลังสวยเลยตอนนี้นะบรรยากาศนะ
ป้าดูสวยจน
Nej, inte
อืมสวยจนเนี่ย
งามขึ้นยังนี่ข้างนอกนะ
Nej,
มานะบีนะเต็มเลยแสงเหนือนะ
เมื่อวานเต็มเลย
เอาแล้วบีไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่ายกำลังจะเข้า
เอา
มันจะเข้านอนแล้ว
นอน
อืม
ไม่รู้ไง
หนูเห็นพี่อ้อยโทรมาหาหนูอยู่นอนอ่ะ
บักแตงก็มีได้ตำแตงบ่
บ่ ผัก
กุ้งก็มีแต่จะกินยำ
ไอ้ขวัญตำแตงไหมแตงมีอยู่ลูกใหญ่ใหญ่เลย
นี่มีอยู่นี่มาแล้ว
เออไปถ้าไม่อิ่มก็มีมะละกออีกตำอีก
พอแล้ว
อันนี้สิค่อนข้างเข้มแล้วมั้ง อัน เอียงก่อน แกงไตปลามันอุ่นไปอุ่นมา
อืมไม่เค็ม
พอดีมันบอก
จ้ะ
อันนี้ฉันกินน้ำพันกันน้ำพันขมิ้นอันบีมันเห็ด น้ำเมียงปลาแซ่บแซ่บ ข้าแต่โสกันข้าแต่ทาไปทามาจนว่าขึ้นอืดหมด อีกสิบนาทีเดี๋ยวได้กินให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวจะโรยงาสวยๆให้กินนะเสร็จแล้วน่ากินบ่น่ากินบ่
สมัยประจำเมา
ป้าสีสันไหม
บาง
สวยงามโรยงาอ้าวเซิน ส่งกาแฟมาเพรสกินกาแฟ
กินเบียร์ของเมาก็ชนะ
เอาเอา
ตัวเองสูงอะไร
เสียงเพลงเข้า
เซิน
อืม
เฮ้ย
เป็นจังไดสโมกคลาสสิก
จับกินได้เลยเหรอ
ว่าก็ไปเอาซ่อนเอาถ้วยมาตักตัวตัดให้เป็นต้นแล้วนั่น
อ้าวนึกว่าจบเลย
หลีเพลงนู้นให้แน่ อัดคลิปด้วยนี่
อ๋อมันนิ่มๆนี่บอก
ไม่อย่างนั้นเลยก็ข้าวเหนียว
มันก็จังซี่แหละข้าวเหนียวแก้ว
ทำยังไงคั่วเคี่ยวกับน้ำตาลบอก
กะทิน้ำตาลเกลือหน่อยนึง
แล้วก็เคี่ยว
กับข้าวเหนียวที่เราหุงสุกแล้วไง
อ๋อ
ที่จริงมันก็ต้องเย็นกว่านี้แหละกูสงสารคนอยากกินของหวานกูก็เลยเอาเขามาแล้ว
โน่นโน่นโน่นมีคนอยากกินของหวาน ตุดจุด
ซุ่มทาจะกินของหวานกับทาอยู่
คนผอมอยากกิน
น้ำตุดจุดมา
ไม่เอเพื่อนฟิลิปปินส์มันก็ทำแบบนี้ให้กินนะ
มีอันงาอยู่อีกเหลืออยู่ด้วยค่ะใครชอบงาเยอะนะ
เอา
อืมข้าวเหนียวแก้วใส่ข้าว ก็ใส่ที่
ลองชิมเบิ่งก่อน
อ๋อถ้าแบบ
ที่จริงมันต้องให้มันเย็นกว่านี้แต่ว่านี่ย่าน
เย็นแล้ว มืดแล้ว
นั่นกูสิจับสองคนนี่มัดใส่กันอยู่
เย็นแล้วมืดแล้ว
กูสิจับอีพิมพ์ยี่ทิใส่กันอยู่จังหน่อย
อร่อย
อร่อย
นี่
อร่อยอร่อย
ชิมมึง
อย่ามาบอกว่าอร่อยต่อหน้ากล้องนะ หลังกล้องแยะมาติ
อืมอร่อย
กินไหมข้าวเหนียว
พอดีบ่หวานนะใส่พอดี
หวานพอดีเลย อย่าเอาหวานกว่านี้หวาน
ซื้อน้ำตาลอ้อยไว้ในบ้านนะมันสบาย
ว่าพอดีแล้ว
อืมอร่อย อืม
ซื้อน้ำตาลอ้อย มันละแล่นไปเอาที่บ้าน
อ้าวก็มึงซื้อมีของบ้านมึง
ที่บ้านอะมี
บ้านมึงมีครบทุกอย่างแล้วมึงไม่ได้อยู่บ้านตอนนี้มึงไปทำงาน
อร่อยอร่อยอ่ะ
มีงาเหลืออีกนะนี่
แซ่บแซ่บ
ถ้ากันหาอันสิเฮ็ดของหวานหาอุปกรณ์กับไรจักคน
ต้องเรียนใคร
อีว่าสิเฮ็ดก็หืมนี่
Nej, det var inte.
ใครต้องการงาเพิ่มงาคั่วอย่างหอมเลย
อืม
มันไม่ร้อนอยู่หรอ
ร้อนร้อนจะไหนมันเย็นแต่แต่โดนๆแล้วนะ
อร่อยอย่าหวานมากหวานมากเลย เฮ้ยจะกินอีกนานไหมน่ะ
<laughs> มาทีหลังมันจะเอารางวัลแชมป์ไง กินให้หมดโลดปลาเดี๋ยวกูบอกมันกินให้หมดมันคนสุดท้ายว่าซั่นนะ
เยี่ยมเลียอยู่นั่นเลย
ถ้ามันเย็นแล้วมันจะแซ่บกว่านี้เด้เพราะว่ามันสิเซ็ตโตกว่านี้เขามันสิอันนั้นกว่านี้
มัน มันพอดีหวานพอดีถ้าหวานกว่านี้ก็หวานเนาะ
หวานหลายก็เลี่ยนก็กินบ่ได้อีก
โอ้อิ่มแล้วท้องที่แตก
โอ้ก็พออิ่มอยู่ดอกเพราะเฮากินตั้งแต่เที่ยง
กินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งไง
แซ่บ
ถ้ามันหวานมากมันก็
ขนมเปียก
กินบ่ได้หลายนะกินได้หน่อยเดียวมันก็แหดคอแล้ว แต่ถ้าพูดถึงนะถ้านึ่งข้าวไม่แฉะนะมันจะอร่อยกว่านี้ไอ้นี่มันนึ่งข้าวกับหม้อ หม้อหู้นะแม่
เป็นเม็ด
ยังดี
เออ
มันนึ่งกับหม้อหู้ ถ้ามันนึ่งในถุงเนี่ย ได้กินข้าวเปียก <laughs>
ถ้ามันนึ่งคือจังหวดน่ะแฮงสิออกมางามกว่านี้
บอ ถ้ามันมันมันนึ่งในถุงอ่ะ คือเอาใส่ในถุง ถุงแล้วก็ปิดสลีปมัน แล้วก็ปิดแล้วไปนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
พอดีอ่ะ มันได้กินข้าวเปียก
ว้าวก็ตเอาพอดีละข้าวโจก
เออ
แซ่บอีหลี
เพราะว่ามันทำไม่เป็นหรอก
หนึ่งข้าวเหนียวเป็นกระบุญแล้วที่บ้านกินข้าวเหนียวที่ไหนนะอิมเนาะ
อร่อย โน่
กินแต่ข้าวสวยเนาะ
เดี๋ยวนี้
ขมิ้น
กูไม่ค่อยนึ่งนะกูหุงเอาข้าวเหนียวนะ
พี่ก็บ้านพี่พี่ก็ไม่กินข้าวเหนียวแต่พี่พี่ทำเป็น
ไม่รู้ด้วยซ้ำนึ่งข้าวเหนียวนึ่งนึ่งยังไง
หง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 
เออหนูเอาใส่
กูหุงเอาทุกวันนี้นะกูขี้เกียจแช่ขี้เกียจนั่น
เอาใส่ในถุงไอ้นั่นนะแล้วก็ติดมันแล้วก็เอา
ต้มน้ำให้ร้อน แล้วก็เอาข้าว
ใส่ลงไปเลย
น้ำเดือดแล้วก็เอาข้าวใส่ คนประมาณพอมันเริ่มปุดๆก็เทลง
เออ
แล้วก็อมอมลงลงไว้น้ำนิดนึง
กูบ่ยากเลยกูโยนใส่หม้อของเขาไฟฟ้าใส่น้ำนิดเดียว
ใช่ไหม
มึงกดสวิตช์เธอเดียวจบมึงไปแล้วคดขึ้นมาปั้นกินได้โลด
เอาพูดถึงคนไม่มีหม้อไฟฟ้า
หม้อธรรมดากับหุงแบบเดียวกัน
อัน
เพราะกูหุงให้แฟนคลับเบิ่งอยู่หุงหม้อธรรมดาก็ได้
เปรี้ยวหรือเปล่า เราไม่ได้ใส่
เอาให้หมดนะจิ๊บอุตส่าห์บอกให้ทำเนี่ย
โอ้กินหมด
ห่อเลยห่อเลย
พอแล้วกินไม่หมดเราจะห่อ
พากันห่อ
ห่อห่อ
สงสัยไอ้ควันสิล้างถ้วยมื้อนี้เบิ่งตาแล้ว
ว่าสั่นล่ะ
เมื่อวานก็กินอยู่บ้านป้ามื้อนี้มากินบ้านอาบี
ไอ้ขวัญยังไม่เคยได้กินข้าวบอก
อ้าวบ่บาปเนาะก็ยังว่าใส่มันกินปลาให้หมดอยู่นี่
กูบังคับ
ถูกบังคับ